ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายลี้ลับ มหัศจรรย์และบาปบุญคุณโทษ จะเป็นประพันธ์ของโรจน์ราชสีมา ทุกสรรพสิ่งมีชีวิตที่เกิดมา ต่างก็มีชะตากรรมเป็นเครื่องกำหนดมาด้วยกันทั้งสิ้น ถึงแม้ยุคสมัยจะเปลี่ยนแปลงไปเช่นไร แต่วิบากกรรมนั้นก็หาได้หยุดนิ่ง ยังคงติดตามเป็นเงาตามตัวไม่ลดละ บุญใดกุศลใดที่ใครหมั่นสร้างหมั่นทำ จงเพียรพยายามสร้างไปอย่าหยุดยั้ง แล้วสักวันหนึ่ง เมื่อวันนั้นมาถึง บุญกุศลเหล่านั้น ก็จะส่งผลตอบสนองให้กับชีวิตของเราเอง เช่นเดียวกันกับ ภูมะโรง คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง ภูมะโรง คุณลองมองสังเกตให้ดีๆสิครับเห็นไหม
เห็นค่ะ
คุณเห็นว่ามันเป็นยังไง
ทางที่เข้าไปเป็นช่องทางแคบๆ แต่ก็พอที่จะนำรถเข้าไปได้
นอกจากนั้นคุณสังเกตเห็นอะไรอีกไหม
สังเกตเห็นพื้นดินที่เป็นทางเข้าไปนะคะ มันขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ ดูจะไม่ค่อยเรียบสักเท่าไหร่
แล้วมีอะไรอีกไหมครับที่คุณมองเห็น
ก็คงจะมีแต่บรรดาพวกต้นไม้ที่มองเห็นอยู่ในเวลานี้ ดูจะหนาแน่นรกคลึ้มไปหมด ก็เท่านั้นแหละค่ะ
คุณเก่งมาก
เป็นการทดสอบก่อนที่จะพาวันเข้าป่าเลยครับพี่
ก็มีส่วนเพราะการเดินป่าเนี่ยการสังเกตนี่แหละมีความสำคัญต่อเรามาก ทีนี้ คุณพอจะบอกผมได้หรือยังว่าทำไมผมถึงยังไม่ให้ตามเข้าไปในตอนนี้
ประการแรก หากข้างหน้าเป็นทางตัน เขาก็จะกลับรถวิ่งสวนทางออกมา พอมาเจอกับพวกเรากลางทาง เขาก็จะรู้ทันทีว่าถูกสะกดรอยตาม ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ นอกจากนี้ จะมีอะไรอีกไหมฮะ
คงจะต้องมีการต่อสู้เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
นั่นเป็นขั้นตอนสุดท้าย ถ้าพวกเขาจำไม่ได้ว่าคุณเป็นใครนะ หากเขาเห็นหน้าคุณน่ะและรู้ว่าคุณเป็นใครทุกอย่างก็จะจบลงทันทีตรงนั้นเลย
ใช่ พ่อของเธอจะต้องมาเค้นเอาความจริงจากเธอแน่
ที่ผมไม่ผลีผลามให้ตามเข้าไป ก็เพราะถนนหนทางและภูมิประเทศที่เห็นอยู่นี่แหละ รถที่วิ่งเข้าไปเนี่ยคงใช้ความเร็วไม่เกิน30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอน ดังนั้นเราก็ต้องใช้ความอดทน ในการรอคอยอย่างมั่นคงต่อไป
แม่คุณเชษฐ์เนี่ยรอบคอบแล้วก็มองการไกลจริงๆค่ะ
ชมหรือว่าด่ากันแน่ยะ
ชมสิยะ
ประสบการณ์มันสอนผมนะครับ
คุณเชษฐ์คะ
อะไรเหรอฮะ
นี่เรากำลังจะเดินทางเข้าป่ากันแล้วใช่ไหมคะ
ผมยังไม่มั่นใจว่าทางข้างหน้าที่จะไปกันนี้เนี่ยจะใช่ป่าหรือเปล่านะ เพราะสภาพที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้มันเป็นเพียงป่าละเมาะ ที่มีอยู่ตามชายเขตบ้านเรือนผู้คนเท่านั้น
แล้วแถวนี้พี่เคยมาหรือเปล่าครับ
เคยแต่ขับวิ่งผ่านไปผ่านมาเท่านั้นเอง
ถ้างั้นคนที่มากับรถตู้คันนั้น จะต้องมีคนใดคนหนึ่งที่รู้จักภูมิประเทศแถบนี้เป็นอย่างดี ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ รถคงจะไม่เลี้ยวเข้าไปในทางอย่างนั้นแน่
ใช่ใช่ นายคิดไม่ผิดหรอก นี่เอางี้ดีกว่า เราไปหลบไปที่โคนต้นไม้ใหญ่ ที่มองเห็นข้างหน้านั้นก่อนนะอีกสัก10 นาที ถ้ายังไม่ออกมาแล้วก็เราให้ตามเข้าไป มาตามผมมา
ทางมันตันแล้วนะพี่จะเอายังไงดีล่ะครับ
ไม่เป็นไร เพราะเส้นทางที่รถพอจะวิ่งได้ ก็มาสิ้นสุดแค่นี้ และจากนี้ไป พวกนี้ทั้งหมดก็จะพากันเดินทางด้วยเท้าไปเอง
แล้วอีกไกลไหมครับกว่าจะไปถึงจุดหมายปลายทางนั่นนะ
พอผ่านป่าละเมาะแห่งนี้ไปได้ก็คงอยู่ราวๆไม่เกิน3 ชั่วโมงเลย
โอ้ยเหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะพี่นะ
เฮ้ย คนเคยเดินป่าเรื่องแค่นี้จิ๊บจอยว่ะธรรมดา
อ้าวแล้วผมล่ะครับ จะให้เอารถจอดคอยพี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
เฮ้ย จะเอารถไปจอดคอยตรงนี้ก็ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ มันจะพี่ผิดสังเกตแล้วก็สุดตาพวกชาวบ้านเปล่า
อ้าวแล้วพี่จะให้ผมทำยังไงล่ะครับ
ๆนายเลือกเอาเองก็แล้วกัน ระหว่างที่จะเอารถไปจอดรอพี่อยู่ที่โรงแรมในตัวจังหวัดหรือว่านายจะขับรถกลับไปที่โรงงานเลยก็ได้เลือกเอา
ผมขอเลือกอย่างหลังดีกว่าครับ
ก็ดี จะได้ไม่เป็นห่วงกัน
แล้วเราจะให้ผมเนี่ยเอารถมาคอยรับพี่วันไหนครับ
อีก10 วันนับหนึ่งจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เอารถไปจอดคอยพี่อยู่ที่ก่อนเที่ยงวัน
ครับพี่
อ๋อเดี๋ยว
ครับ
นายจำทางที่เลี้ยวรถเข้ามาได้หรือเปล่า
อ๋อได้ครับได้
แน่ใจนะ
1,000% เลยครับพี่
ดีงั้นหายห่วงเฮ้ย เอาพวกเรา
ครับ
เตรียมเสบียงเราออกเดินทางกันได้แล้ว
ครับได้ครับ
ขนของลงเร็ว
ช่วยของหนักเป็นบ้าอะไรเนี่ยขนอะไรนักหนา
พี่เชษฐ์ รถตู้คันนั้นกำลังวิ่งออกมาแล้ว
พี่เห็นละ
คงจะเป็นไปตามที่พี่คิดเอาไว้ไม่ผิดนะ
พวกเขาคงเจอทางตันเข้าจริงๆก็เลยกลับออกมาเพื่อหาหนทางอื่นต่อไปอะค่ะ
นี่จะเพิ่งคาดเดาอะไรทั้งนั้น ดูรถตู้คันนั้นต่อไปก่อน
รถเขาเลี้ยวขึ้นถนนใหญ่ไปแล้วเราตามพวกเขาไปกันเถอะค่ะ
ไม่ต้องตาม
เอ๊ะ ทำไมถึงไม่ตามไปล่ะคะ
นั่นสิเพราะอะไรเลยพี่
นายเห็นไหมว่ารถตู้คันนั้นมันเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายครับ
เอ๊ะ แล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันแตกต่างกันยังไงเหรอคะคุณเชษฐ์
แตกต่างกันมากเลยครับ คุณลองมองและคิดดูให้ดีๆนะฮะ รถคันนั้นเนี่ย มันเบนหัวมุ่งไปทางไหน
วกกลับไปทางที่เรามา
นั่นก็แสดงว่ารถตู้คันนั้นกำลังเดินทางกลับ
กลับเข้ากรุงเทพเลยครับ
ข้อนี้พี่เองก็ไม่อาจคาดเดาได้ว่าเขากลับกรุงเทพหรือจะเปิดโรงแรมนอนคอยอยู่ในตัวเมืองก็ได้นะ
อะไรที่ทำให้คุณเชษคิดอย่างนั้นคะ
เพราะเส้นทางที่เขากำลังจะกลับไปนั้นน่ะ มันไม่มีป่าตามจุดประสงค์ที่พวกเขามากันนะสิครับ ถึงแม้ว่าจะมีผ้าม่านปิดกั้นกระจกข้างตัวรถเอาไว้ เพื่อไม่ให้คนภายนอกมองเห็นภายในรถได้แต่ผมมั่นใจได้ว่าเขาได้ส่งคนลงกลางทางเรียบร้อยแล้วได้นำรถกลับมาเนี่ย
พี่เชษฐ์พูดถูก จุดหมายปลายทางที่พวกเขาจะไป จะต้องเลี้ยวขวาแล้วก็มุ่งตรงไปข้างหน้าถึงจะถูก แต่นี่เขากลับเลี้ยวซ้ายเพื่อนำรถกลับไปรอคอยที่ใดที่หนึ่ง เพื่อจะไม่ให้ชาวบ้านแถวนี้เกิดความสงสัย
ถูกต้อง
ถ้างั้นเราก็ออกเดินทางติดตามพวกเขากันได้แล้วสิครับ
ไปกันได้เลย
ไป
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เอา มีอะไรพี่
ผมขับเองดีกว่านะครับคุณวัน เพราะเส้นทางอย่างนี้ คุณคงไม่ชำนาญทางแน่ๆเลยตกลงไหมฮะ
ก็ได้ค่ะ
งั้นก็ออกเดินทางได้เลย รอยรถพวกเขามาสิ้นสุดลงตรงนี้นี่เพื่อความแน่ใจนะพวกคุณนั่งรอผมในรถก่อนนะครับ ผมขอไปสำรวจเส้นทางบางอย่างดูสักนิดนึง
คุณเชษฐ์ คุณกำลังเดินก้มดูอะไรอยู่ล่ะคะ
รอยเท้าพวกเขาสิฮะ เอาละครับลงจากรถกันได้แล้วมา
ทำไมจะต้องไปดูรอยเท้าพวกเขาด้วยคะ วันก็คิดว่าจะมีอันตรายอะไรซะอีกอะ
ที่ผมยังไม่ให้พวกคุณลงมาจากรถเนี่ยก็เพราะเกรงว่าคุณจะลงไปเดินเหยียบ <laughs> ย่ำรอยเท้าของพวกเขาจนลบเลือนไปหมดสิครับ
เท่าที่พี่ได้มองเห็นพอจะประเมินได้ไหมครับว่ามันมีกี่คน
คงจะไม่เกิน6 คนอ่ะ
พอจะบอกกับวันได้ไหมคะว่า มันมีคุณมีโทษยังไง ถึงกับต้องมาสำรวจดูรอยเท้าพวกเขาแบบนี้ด้วยอ่ะ
เราจะได้รู้ให้แน่ใจว่าพวกเขามีด้วยกันทั้งหมดกี่คนยังไงล่ะฮะเพราะทางคณะที่จะไปเนี่ยจะไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง หากเกิดขึ้นจริง เราจะเป็นฝ่ายตั้งรับได้ถูกไง ว่าแต่ว่าตอนนี้เถอะเรากำลังมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะ
ปัญหาอะไรพี่
ก็ไอ้รถคันนี้ไง
รถของวันมีปัญหาอะไรเหรอคะ
เราจะมาจอดทิ้งไว้แบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลย
แล้วพี่มีความคิดเห็นยังไงฮะ
พี่น่ะมีอยู่แล้ว แต่อยากจะฟังความคิดเห็นของนายกับคุณวันดูซะก่อนนะว่าจะมีใครมีความเห็นตรงกับพี่บ้างหรือเปล่า อ่ะเริ่มจากนายก่อน
ก็ได้ครับ
ว่าไงนายมีความคิดเห็นว่ายังไง
ผมคิดว่าเอาไปฝากไว้กับชาวบ้านแถวนี้ดีไหมพี่
คุณวันล่ะครับ
วันเห็นด้วยกับในรถค่ะ
เพราะว่าไม่เหมาะด้วยประการทั้งปวง ข้อแรกนะ ตอนนี้ก็ไม่เห็นว่าจะมีบ้านใครสักหลังหนึ่ง ที่เห็นมีอยู่ 3-4 หลังทางถนนใหญ่แถวๆปากทางที่จะเข้ามา ไหนต้องเสียเวลาเอารถออกไปฝากเขาไว้ แล้วไหนต้องเสียเวลาพากันเดินกลับเข้ามาอีก ระยะทางให้ใกล้ๆนะครับแค่นี้เราก็เสียเวลาไปมากแล้ว
แล้วข้อต่อไปล่ะคะ
จะได้พวกชาวบ้านรู้ซะเปล่าๆว่าพวกเรามาทำอะไร ผลเสียหายทั้งหมด ก็จะไปตกอยู่ที่คุณพ่อคุณเอง
ก็จริงอย่างที่พี่เชษฐ์พูดนะ และความเห็นของพี่ล่ะครับคิดยังไง
พี่อยากให้คุณวันขับรถกลับเข้ากรุงเทพนะ ส่วนนายกับพี่ก็ออกติดตามพวกเขาไป หากเราสองคนจะกลับวันไหนก็จะโทรบอกคุณวันมารับไง
ไม่ค่ะ ยังไงยังไงอ่ะวันก็ไม่ยอมกลับเด็ดขาด หนักใจกับวันมากหรือไงคะคุณเชษฐ์
มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดหรอกนะครับ
แล้วคุณถอนใจทำไมล่ะคะ
ก็เพราะผมยังมองไม่เห็นหนทางใดที่จะดีไปกว่าหนทางนี้สิครับ
ผมนึกออกแล้วพี่
ทางไหนเหรอ
ก็เอารถไปแอบซ่อนแล้วใช้กิ่งไม้ใบไม้มาปกปิดพรางตาไว้อย่างที่พวกทหารเขาทำไงยามที่ออกศึกสงครามอ่ะ รถของเธอก็สีดำด้วยพรางตาผู้คนได้สนิทนักเชียว เป็นไงครับพี่เชษฐ์ความเห็นข้อนี้
ก็เข้าท่าดีนะ งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวนายกับคุณวัน ช่วยขนสัมภาระทั้งหมดลงจากรถกันก่อนนะ
อือฮึ
พี่ขอออกไปเดินสำรวจดูสถานที่ที่จะรถไปซ่อนสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมา
ได้เลยพี่ เป็นไงครับพี่ พอจะได้ที่เหมาะๆบ้างไหม
ห่างจากนี่ไปสักประมาณ50 เมตรนะตอนนั้นเหมาะที่สุดเลยพื้นดินหมาดๆพอจะนำรถวิ่งผ่านเข้าไปได้สบายๆ
ถ้าอย่างนั้นเราก็รีบเอารถไปไว้ที่นั่นดีกว่านะวัน เธอนั่งคอยตรงนี้นะเดี๋ยวฉันกับพี่เชษจะกลับมา ไปพี่ จะได้ติดตามพวกเขาได้ทัน
ไม่ต้องรีบร้อนก็ได้
เอ้า
ไหนๆเราก็ช้ากว่าพวกเขาไปมากแล้วนะแต่ถึงยังไงก็ตามเขาทันแน่ เพียงแต่เรารีบเดินจ้ำให้เร็วขึ้น แล้วไม่จำเป็นก็จะได้หยุดพักกันบ่อยนักเท่านี้แล้วก็ตามพวกเขาได้ทันแน่นอน
ว่าแต่เธอทเยวันจะไหวไหม
ไหว ไม่ต้องมาห่วงฉันหรอก เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
และอย่าให้ฉันต้องมาอุ้มมาแบกเธอกลางทางก็แล้วกันนะแค่สัมภาระอย่างเดียวก็หนักอึ้งอยู่แล้ว
จ้าเอาไว้คอยดูแล้วกันว่านายจะอุ้มฉันหรือว่าฉัน จะฉุดกระชากลากถูนายกันแน่ คุณเชษฐ์คะ ช่วยเป็นพยานให้ด้วยนะคะ
อ๋อได้ครับได้
โอ้เสียเวลาไปดีกว่าพี่ปะ
เฮ้ยนายจะไปมือเปล่าๆอย่างเงี้ยเหรอ เราจะเอาอะไรไปตัดกิ่งไม้กิ่งไร่กันล่ะฮะ
จริงด้วย <laughs> ขอโทษครับพี่นึกไม่ถึงจริงๆ
เอาละนี่ไปหยิบมีดกับพวกสนามไปคนละชุดเถอะนะไป
ครับ เอ๊ะพี่เชษฐ์ พี่จะเอาผู้สนามไปขุดอะไร
ก็ไปเกลี่ยพื้นดินเพื่อกลบรอยรถนะสิ มีอะไรจะถามอีกไหม
โอ้เข้าใจแล้วจำแจ้งเลยไม่มีครับ
เอาละงั้นก็ไปกันได้แล้วคุณวันรออยู่ตรงนี้สักครู่นะครับเดี๋ยวผมมา
ค่ะ คุณเชษแน่ใจนะคะว่า เราจะตามพวกเขาไปได้ทัน จะไม่พลัดหลงทางกันซะก่อนน่ะ
ถ้าตราบใดยังมีร่องรอยพวกเขาให้ผมเห็นนะรับรองว่าตามทันแน่ฮะส่วนเรื่องที่จะมีการพลัดหลงทางกันนั้นน่ะ ตัดปัญหาเรื่องนี้ออกไปได้เลย
เราพากระโดดเดินทางมาก็นานพอสมควรแล้วนะพี่ ผมยังมองไม่เห็นเลยว่าจะมีบ้านของผู้คนแถวนี้สักหลัง
เส้นทางที่พวกเรากำลังพาเดินอยู่เนี่ยก็จะเป็นป่าละเมาะแถวๆชายป่าท้ายหมู่บ้านก็ได้ และไม่มีบ้านผู้คนให้เห็นนะ อ๋อเป็นไงครับคุณวัน สัมภาระที่แบกสะพายบนหลังคุณเป็นไงพอจะไหวไหมฮะ
สบายค่ะพอทนได้ ว่าแต่คุณเถอะ สัมภาระออกเยอะแยะอย่างนั้นน่ะคงจะหนักหน้าดูใช่ไหมคะ
ก็พอทนได้ฮะ
อยากรู้ก็ลองแบกดูสิ จะแบกของฉันดูก็ได้นะเพราะน้ำหนักที่ฉันแบกอยู่บนหลังทั้งหมดพอๆกับพิเชษเขานั่นแหละ
เชิญนายแบกไปเถอะ อีกไม่นานก็คงจะได้รู้ว่าฉันจะถูกนายอุ้มหรือว่าฉันจะเป็นคนลากนายกันแน่
จะบ่ายโมงอยู่แล้วนี่พี่จะไม่หยุดพักกินข้าวมื้อเที่ยงก่อนเลยครับ
พวกนายหิวกันแล้วเหรอฮะ
โอ้หิวจะแย่แล้วพี่
ทนอีกสักนิดนะ เราจะหยุดพัก ตัวเนินโค้งที่มองเห็นอยู่ข้างหน้านู่นละ พอจะไหวกันมะ
ไหวครับ พี่เจิด ผมขอถามอะไรพี่สักหน่อยเถอะ
ว่ามา
คือตั้งแต่ที่พวกเรานะได้เดินผ่านพ้นเขตชายป่าละเมาะออกมาแล้วนะผมได้สังเกตเห็นตามพื้นดินนะมีรางเหล็กโผล่พ้นพื้นดินให้เห็นเป็นช่วงๆที่เรากำลังเดินกันอยู่ขณะนี้ก็มีนะที่มองเห็นอยู่ข้างหน้าก็มีมันใช่ทางรถไฟหรือเปล่าพี่
ใช่ เส้นทางรถไฟสายนี่แหละ
อืม
ที่ญี่ปุ่นเคยใช้ขนทองคำแท่งสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเอาไปซุกซ่อนไปในถ้ำที่พวกเรากำลังจะไปนี่ไง
อืม อ๋อ อืม ป่านนี้จะมีทองเหลืออยู่อีกเหรอพี่
<laughs> ไอ้น้อง นี่นายคิดว่าพี่จะมาค้นหาทองคำหรือไงวะฮะ
ก็คือ
เวลานี้แม้แต่ฝุ่นละอองของมันก็ไม่หลงเหลือให้เห็นอีกแล้ว ที่พี่จะไปถ้ำแห่งนั้น ก็จะไป จับงูจงอางเท่านั้นเอง
ฮะ จับงูจงอางที่ในถ้ำแห่งนั้นมีงูจงอางอยู่เยอะหรือไงพี่
ก็ยังไม่รู้เพราะไม่ได้มานานแล้ว
อ๋อ
แต่คิดว่าสถานที่อับชื้นอย่างนั้นน่ะนะ คงจะมีงูให้เราจับได้บ้างหรอกนะ
อืม
เหล็กฝีเท้าอีกนิดนะ
ครับ
อีกไม่เกิน20 เมตรเราจะหยุดพักกินข้าวกัน เอาละ เราจะหยุดพักกินข้าวกันตรงนี้
อืม
ครึ่งชั่วโมง จากนั้นจะได้ออกเดินทางกันต่อรวดเดียวเลย ให้ถึงจุดหมายปลายทาง
กันดีครับอ่ะ
เอา
เอาวางไว้นี่นี่ครับอาหารของพี่ครับ รับไปเลยพี่
ขอบใจ โอ้โหหอเบลเลอร์อะไรวะเนี่ย
ใช่ <laughs> ก็ข้าวเหนียวเนื้อย่างครับเขาเตรียมให้เราแค่2 มื้อนะมื้อต่อไปอ่ะก็คงจะต้องหุงหากินเองแล้วพี่ เป็นไงเป็นไง
โอ้ โอ้ แล้วข้าวสารอาหารแห้งเตรียมมาหรือเปล่าวะ
โอ้เตรียมมาเรียบร้อยครับพี่นี่ไงนี่ผมแกะให้นะ พี่เจอครับ
อะไร
ยังอยู่อีกไกลไหมพี่ไหวถึงที่หมายอ่ะ
จากตรงนี้ไปก็ประมาณไม่ถึง ไม่เกิน2 ชั่วโมงมั้ง
เวลานี้ก็บ่ายโมงตรงนะหยุดพักครึ่งชั่วโมง ถึงที่นู่นก็ประมาณ3 โมงกว่าๆเราจะออกล่าเหยื่อกันเลยหรือเปล่าพี่เนี่ย ฮะ เอาหมูกินอยู่นั่นแหละไม่ตอบคำถามเลย
นี่ก็เดินทางมาทั้งวันแล้ว หยุดพักแรงไว้ก่อนดีกว่านะ พรุ่งนี้จะได้ออกล่ากันแต่เช้าดีไหม
ก็แล้วแต่พี่แหละครับ
ไอ้เบิ้ม
ครับพี่
ป่าแถวนี้ เคยมาบ้างไหมวะ
ไม่เคยครับ <laughs> ส่วนมากจะเป็นทางแถบอีสานนะงั้น
เคยเข้าป่ามาทั้งหมดกี่ครั้ง จำได้ไหม
อ๋อก็ ประมาณ10 กว่าครั้งได้มั้งพี่ เอ๊ะพี่ถามผมแบบนี้พี่มีอะไรสงสัยผมหรือเปล่า
เปล่าไม่มีอะไร
อ้าว
เพียงแต่อยากจะถามดูว่า นายน่ะเคยเจอเหตุการณ์แปลกๆในป่ามาบ้างหรือยัง ก็เท่านั้นเอง
ตั้งแต่เข้าป่ามาผมเคยเจออยู่เพียงครั้งเดียวครับ
เจอ อะไร
ก็ภูตผีดวงวิญญาณนะครับ
<laughs> แล้วกลัวไหม
<laughs> ไม่กลัวแล้วครับแต่ถ้าหากไม่เจอได้มันก็ดีครับ
แล้วพวกนายอีก4 คนนั่นล่ะมาจากที่เดียวกันหรือเปล่า
<laughs> ครับพวกผมทั้งหมดที่มาก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันครับเข้าป่ามาพร้อมๆกันแล้วก็เจอกับเหตุการณ์อย่างที่ผมได้เจอมาเหมือนกันครับ
เหตุการณ์ที่พวกนายเจอที่ไหน
ดงพญาเย็นครับเกือบ10 ปีมาแล้ว
มันยังไงเจอยังไงวะ
<laughs> เอาฟังพี่ฟัง ช่วงที่เจอ กะว่าราวๆหลังเที่ยงคืนไปแล้ว คืนนั้นนะครับเป็นคืนเดือนหงายพวกผมกำลังพากันนั่งส่องสัตว์อยู่บนห้างครับ ทุกคนต่างกวาดสายตามองหาสัตว์ ที่มันจะเดินผ่านเข้ามาในระยะทางปืนที่พอจะให้ยิงได้ แล้วจู่ๆนะครับพี่ นี่ฟังอยู่หรือเปล่า
บาง
<laughs> ฟังเลย ก็มีกวางขนาดย่อมๆตัวหนึ่งพี่กำลังเดินตรงมาทางพวกผม พวกผมจึงประทับปืนขึ้นเตรียมพร้อมเพื่อรอให้มันเดินเข้ามาใกล้วิถีของกระสุนปืนอีกสักนิดก็จะยิงทันทีครับ
แล้วปืนที่พวกนายใช้ปืนอะไรวะ
ก็ปืนแก๊ปรุ่นเก่านะพี่
อ๋อปืนยาวที่ใช้ลูกตะกั่วเม็ดเล็กๆเป็นกระสุนกัน
นั่นไงนั่นไงฮะ
แล้วก็เทกรอกไปทางปากกระบอกปืน
ใช่แล้วพี่
แล้วก็มีแกนเหล็กยาวๆเอาไว้คอยกระทุ้งลูกปืน
ใช่แล้วพี่
เอาเข้าไปในลำกล้องอีกทีนั่นใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับพี่นั่นแหละครับ
อ๋อโบราณว่ะ
พี่เคยใช้มันมั่งเลยครับ
<laughs> ไม่เคย เคยเห็นแต่ พ่อของพี่แกใช้อยู่
อ๋อ
สำหรับพี่นะ จะใช้แต่หน้าไม้เป็นส่วนใหญ่
โอ้โห
ส่วนปืนพี่จะใช้ในคราวที่จำเป็นเท่านั้น
ไม่น่าล่ะพี่ถึงยิงหน้าไม้ได้อย่างแม่นยำเข้าจุดสำคัญทุกดอกเลย
และเวลานี้ ปืนแก๊ปกระบอกนั้นอยู่ที่ไหนวะ
ผมเก็บไว้ที่บ้านเกิดครับก่อนที่จะขึ้นมาทำงานที่กรุงเทพนะครับ ถ้าพี่อยากได้แล้วก็ออกจากป่ากลับไปคราวนี้ผมจะลงไปบ้านไปเอามาให้พี่เลย
<laughs> ก็แค่ถามดูไม่ต้องการอะไรหรอก
<laughs>
จะใช้แต่ละทีมันยุ่งยากลำบากใจไม่ทันการเว้ย เก็บเอาไว้แต่ดีแล้ว เพราะมันเป็นของเก่าที่หาดูได้ยาก เอาละ เล่าเหตุการณ์ที่นายเจอให้ฟังหน่อยดีกว่านะ
ครับพี่ ขณะที่เจ้ากวางตัวนั้นมันกำลังเดินเยื้องย่างเข้ามา เดินเยื้องย่างเข้ามา จวนจะได้วิถีกระสุนทางปืนอยู่แล้วเชียวจู่ๆนะครับจู่ๆก็มีร่างของชายผอมสูงคนหนึ่งมีแต่หนังหุ้มกระดูกผมงี้ ยาวเฟื้อยรกรุงรัง ส่วนใบหน้านั้น แก้มเนี้ยก็ตอบนะครับแก้มตอบมีแต่กระดูกดวงตานี้ก็ลึกโหลแม่โผล่มันจากทางไหนก็ไม่รู้นะครับพี่มันใช้มือทั้งสองข้างคว้าหมับจับไปที่เขาของกวางตัวนั้นอย่างเหนียวแน่น ส่วนเจ้ากวางก็พยายามดิ้นสะบัดฟัดเหวี่ยงเพื่อให้เขาของมันหลุดออกจากเงื้อมมือของชายคนนั้นนะครับ มันพยายามอยู่เท่าไรเท่าไรก็ไม่เป็นผลสำเร็จสักที จากนั้นการต่อสู้ระหว่างคนกับสัตว์ ผ่านไปได้ประมาณสัก10 นาทีกว่าๆนะครับพวกผมทั้งหมดยังนั่งอยู่ในท่าประทับปืนเตรียมพร้อมที่จะยิงอยู่ตลอดเวลาละครับ ส่วนสายตาของพวกผมก็จับจ้องมองดูการต่อสู้อย่างตื่นเต้นแล้วทันใดนั้นเองผมถึงกับตกตะลึงใจหายวาบมือไม้อ่อนไปหมดเลยครับพี่ จนทำให้ปืนที่อยู่ในมือของผมร่วงหล่นตกลงไปอยู่ที่โคนต้นไม้ข้างล่าง นี่แหละครับเหตุการณ์ที่พวกผมได้เจอกันมาครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตที่ได้เข้าป่าล่าสัตว์ครับ เป็นไงครับ
เหตุการณ์ที่พวกนายเจอมาเนี่ย พอจำได้ไหมว่าเป็นการเข้าป่าครั้งที่เท่าไหร่
อ๋อครั้งหลังสุดเลยแหละครับจากนั้นพวกผมก็ไม่เคยได้เข้าป่าล่าสัตว์กันอีกเลยจนกระทั่งได้เข้ามาทำงานที่กรุงเทพที่โรงฆ่าสัตว์ของเฮียไพรัตน์นี่แหละครับพวกผมถึงได้พากันเข้าป่าล่าสัตว์อีกครั้งหนึ่ง
เพราะอะไร ทำให้พวกนายหวนกลับมาเข้าป่าอีก
แหมก็พี่ก็ไม่น่าจะถามผมอย่างนี้เลยก็น่าจะรู้ๆกันอยู่อ่ะ
ปัจจัยเรื่องเงินน่ะพี่รู้ ใครๆก็ปรารถนาที่ต้องการมันทั้งนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะรู้ว่าใจของนาย พร้อมจะเป็นนายพรานมากน้อยแค่ไหนเท่านั้น
ผมก็ตอบพี่ไม่ถูกเหมือนกันครับก็รู้แต่ว่าได้ค่าเหนื่อยค่าตอบแทนงามๆอย่างนี้ก็เลยทำให้พวกผมต้องพากันเข้าป่าอีกครั้งครับ
นอกจากพวกนายแล้วไอ้ที่โรงงานของเฮียไพรัตน์เนี่ย ยังมีใครที่เคยเข้าป่าอีกไหม
ก็มีอยู่อีกประมาณเกือบ10 คนนะพี่
แสดงว่าพวกนายทั้งหมดนี่ดีกว่าคนพวกนั้น คนคิดถึงได้คัดตัวมาให้ฉัน เด็ก ถ้านายคิดจะยึดอาชีพเป็นพรานต่อไปแล้วก็นายจะต้องฝึกฝนให้มากกว่านี้ การเข้าป่าล่าสัตว์ ใครๆก็ทำได้ ขอเพียงยิงปืนเป็น แกะรอยเท้าสัตว์ต่างๆได้บ้างก็ทำกันได้ละ แต่พวกพรานมืออาชีพไม่ใช่ทำได้แค่นี้ จะต้องรู้ให้ลึกมากกว่านี้ มีใครเคยสอนเรื่องการเข้าป่าให้กับนายบ้างไหม
คนเฒ่าคนแก่ที่บ้านของผมนะครับแกก็สอนเรื่องการแกะรอยสัตว์แล้วก็สอนเรื่องฟังเสียงร้องของสัตว์ต่างๆแล้วก็พวกอาคมเวทมนต์นิดหน่อยครับเพื่อเอาไว้ป้องกันตัวในยามฉุกเฉินก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ
นั่นมันเป็นพื้นฐานที่นายพรานทุกคนต้องเรียนรู้กันอยู่แล้ว สิ่งที่สำคัญที่นายพรานมืออาชีพจะต้องเรียนรู้ให้ลึกซึ้งอย่างถ่องแท้ สิ่งนั้นก็คือธรรมชาติของป่า และชีวิตความเป็นอยู่ของสัตว์ป่าทั้งหมดและสิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือจิตใจ จิตใจจะต้องหนักแน่นและมั่นคง ไม่ตื่นเต้นตกใจอะไรง่ายๆไม่ว่าจะอยู่ในยามคับขันยังไงก็ตาม อย่างเหตุการณ์ในอดีตของนายที่ผ่านมาก็คงจะบ่งบอกให้รู้แล้วว่า สภาพจิตใจของนายนั้นยังไม่หนักแน่นพอ ไม่เช่นนั้นนายคงไม่ตะลึงถึงกับทำปืนหล่นออกไปจากข้างที่อยู่บนต้นไม้อย่างนั้นจริงไหม
ครับพี่
<laughs> ไม่เป็นไร แล้วพี่จะค่อยๆสอนเอง บอกตรงๆว่าพี่ถูกชะตากับนาย ตั้งแต่ไปเขาใหญ่ ครั้งแรกด้วยกันนู่นแล้ว
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
แต่ทั้งหมด มันขึ้นอยู่กับตัวนายด้วยนะ ว่าจะสนใจมันมากน้อยแค่ไหน ถ้ามีพรสวรรค์ ก็ขอให้มีพรแสวงก็ได้
ครับพี่
เอาละ ทีนี้พี่จะบอกกับนายแล้วก็ทุกๆคนให้รู้เอาไว้ก่อนนะ ว่าทุกย่างก้าวที่เราจะก้าวเดินไปข้างหน้าต่อไปนี่ มันเป็นเขต อาถรรพ์ 2-3 ครั้ง ที่พี่ได้ผ่านไปทางนี้ ก็เจอกับเหตุการณ์อย่างนี้ทุกครั้งเหมือนกัน
ฮะ เหตุการณ์อะไรเหรอครับพี่
บอกไปมันก็ไม่สนุกกันสิ
ท่านผู้ฟังที่รัก ภูมะโรง จะบทประพันธ์ของโรจน์ราชสีมา ศุภณัฐ วรัญญาจัดทำเป็นบทละครวิทยุ จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง กัลยาธีรพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงานได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม ภูมะโรงในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ